วิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับช่อง ยี่สิบสอง sport variety เริ่มกันที่คู่แรกนะครับไลป์ซิกพบโคโลนนะครับ เวลาตีสองนาฬิกาสามสิบนะครับ อ่าครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนนะครับ ไลป์ซิกนะครับ สถิติพบกันทั้งคู่ไลป์ซิกกับโคโลนนะครับ พบกันทั้งหมด เก้า ครั้ง ไลป์ซิกชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สอง ครับ แล้วก็ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของอาเบไลป์ซิกนะครับ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง แล้วก็ผลงานในบ้าน ห้า นัดล่าสุดของอาเบไลป์ซิกนะครับ ชนะในบ้าน สี่ แพ้ หนึ่ง อ่านะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ฝั่งทีมเยือนนะครับ โคโลนนะครับ ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะครับ แล้วก็เกมนอกบ้านของโคโลนเสมอ สาม และชนะ สอง เกมนะครับ ทัศนคติของช่อง ยี่สิบสอง sport variety Channel นะครับ วันนี้ก็จะเชื่อว่าเกมในบ้านของอาเบไลป์ซิกจากผลงาน ห้า นัดหลังสุดถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่ทีมเยือนยังไม่แพ้เลยนะครับ ห้า นัดหลังสุด เกมนี้เชื่อว่าสกอร์จะเอียงไปทางเจ้าบ้านมากกว่านะครับ ฟันธงครับ วันนี้ให้อาเบไลป์ซิกชนะโคโลน สามหนึ่ง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ยี่สิบสอง sport variety ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ